สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลแล้วค่ะผู้ที่เกิดวันที่ 18 ตุลาถึง 16 พฤศจิกามาดูกันนะคะว่า ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2568 นี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับชาวราศีตุลบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่3สำรับในการพยากรณ์ เราจะเปิดสำรับละ3ใบ ขออนุญาตชาวราศีตุลและลัคนาตุลนะคะ สำรับแรกจะเป็นศาสตร์ไพ่ออราเคิลมาดูนะคะว่าไพ่ออราเคิลจะบอกอะไรชาวราศีตุลไพ่ใบแรก ได้ไพ่ คนที่ เหมือนเราแบกรับภาระต่างๆนะคะเขาบอกว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลเนี่ยคุณแบกรับภาระต่างๆด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมนะคะคุณเป็นคนที่ <coughs> อาจที่จะต้องในช่วงของเดือน พฤษภาคมนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าด้วยความที่ ซื่อสัตย์ ด้วยความที่ขี้เกรงใจทั้งๆที่ตัวเราเองก็ลำบากแต่เราก็ยังไปแบกรับภาระของผู้อื่นไว้ ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังแบกรับอยู่เนี่ยเราต้องดูด้วยว่ามันเกินกำลังของเราไหมหรือว่าคนที่เราแบกรับภาระอยู่เนี่ยเขาอะดีกับเราจริงใจหรือเปล่าหรือเขาแค่เพียงหวังผลประโยชน์หรือ ต้องการความสุขความสะดวกสบายของตัวเขาแค่เพียงเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลคุณอย่าไปซื่อสัตย์กับอะไรมากจนลืมดูที่เหตุผล ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่า เนี่ยไอ้คำว่าตาสับปะรดอย่าไปออกหน้าแทนใคร ในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี้ยเขาเตือนชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลว่าอย่าไปเที่ยวออกหน้าแทนใครอย่าไปรับปัญหารับภาระของผู้อื่นด้วยการออกหน้าแทนเขาตัวเราเองจะกลายเป็นว่าเหมือนเป็นหนังหน้าไฟอะ คอยออกรับแทนกับทุกเรื่องจนกระทั่งตัวเราเองจะต้องเดือดร้อนเองนะ <coughs> ขออภัยนะคะในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุล ในช่วงของเดือนพฤษภาคมมันจะอาจจะเป็นได้สองแบบ คือคุณอาจที่จะต้องไปแบกรับภาระของผู้อื่น หรือบางทีคุณอาจจะเป็นผู้ที่ ไปให้คนอื่นแบกรับภาระคุณ ทั้งที่ด้วยความที่รู้สึกว่า เอ้ย เราได้รับความสะดวกสบาย แต่คนที่เราไปขอความช่วยเหลือเขา เขาอาจที่จะลำบากนะ เขาอาจที่กำลังเหน็ดเหนื่อยอยู่นะ เขาอาจที่จะไม่ได้ให้เราช่วยเหลือเขาได้เต็มที่ เอ้ย ไม่ได้ให้เราไม่ได้ช่วยเหลือเราได้เต็มที่อย่างที่เราคิดนะ เพราะว่าเขาเองเขาก็ลำบากอยู่ แต่เขาอาจจะเกรงใจ หรืออีกมุมหนึ่งในไพ่ใบนี้ ไพ่ใบที่สองบอกถึงการที่เรียกว่า คุณอาจจะมีคนออกหน้าคอยออกรับแทนคุณ หรือเป็นคนที่มีหูตากว้างไกลนะคะ รอบรู้หลายสิ่งหลายอย่าง แล้วจะคอยตักเตือนคุณ คอยบอกคุณ เหมือนเป็นโล่คอยป้องกันคุณ คอยคุ้มครองคุณ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้ฟังไว้บ้าง ให้เชื่อไว้บ้าง สำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลบางคน แต่บางคนก็อาจที่จะโอ้ยฉันนะเป็นคนรอบรู้ ฉันรู้ทุกเรื่อง ก็เลยไปคอยปกป้องคนอื่น ทีนี้มาดูไพ่ใบสุดท้ายจะบอกว่าอะไร บอกถึงการที่เรียกว่า <coughs> ในสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ถ้าเป็นเรื่องงานเหมือนเราไปแบกรับ ภาระของผู้อื่น อย่างเช่นงานตัวเราเองก็เยอะอยู่แล้ว ก็แย่อยู่แล้ว ทำจนไม่มีเวลาแล้ว ยังจะต้องไปรับเอางานของคนอื่นมา เพราะอะไรเพียงแค่คนอื่นเขาอยากได้ความสะดวกสบาย อย่าเป็นคนรอบรู้มากเกินไป เพราะการที่เป็นคนรอบรู้มากเกินไป ก็จะถูกคนเอารัดเอาเปรียบเกี่ยวกับเรื่องงาน ในที่นี้เขาบอกว่าสิ่งที่เรากำลังคิดหรือสิ่งที่เรากำลังทำมีคนชอบในสิ่งที่เราทำนะ มีคนชอบในสิ่งที่เราคิดนะกำลังแอบศึกษา แอบเรียนรู้ แอบดูเราอยู่ ว่าเราทำแล้วเราดีแค่ไหน เราทำแล้วเรามีความสุขไหม เราทำแล้วเราประสบความสำเร็จไหม เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราทำเนี่ย เราอาจที่จะกำลังมีคนคอยจับตาดูเราอยู่ แล้วคนที่จับตาดูเราอยู่เนี่ย ต้องบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคนเนี้ยไม่ใช่คนโง่นะ เป็นคนฉลาดนะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถ เป็นคนที่ต้องบอกก่อนว่าเป็นคนฉลาด และเป็นคนที่ ดูดีมีฐานะมากกว่าคุณด้วยซ้ำไป บางทีเขาอาจที่จะเอาตรงจังหวะของการที่เรียกว่า คุณมีความรู้สึกว่าเขาดีกับคุณ เขาเป็นมิตรแท้ เป็นกัลยาณมิตรที่ดี เวลามีปัญหาคุณออกหน้าปกป้อง เวลาที่มีอะไรคุณจะซื่อสัตย์กับเขา มีอะไรบอกหมด เพราะฉะนั้นเขากำลังแอบจับตาดูคุณอยู่ ว่าในสิ่งที่คุณทำประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง ถ้าประสบความสำเร็จแล้ว เขาอาจจะไม่โอเคกับคุณก็ได้นะ เขาอาจที่จะไปพูดยุแย่คุณก็ได้นะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันไม่ได้ก้าวหน้าอย่างที่คุณคิดได้นะ หรืออีกมุมหนึ่งก็ต้องบอกว่า ในสิ่งที่คุณกำลังคิดกำลังทำอยู่ ในที่เนี้ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ มีคนทำอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่ คุณชื่นชอบ คุณอาจที่จะต้องไปแอบดูการทำของเขาว่าเขาทำอย่างไร หรือในที่นี้ต้องบอกว่า ต้องระมัดระวังการถูกขโมยไอเดีย ขโมยซีนนะคะสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลแต่ถ้าเป็นเรื่องความรัก เขาบอกว่าเป็นเรื่องความรักในที่นี้ดูดีๆนะ คนที่ซื่อสัตย์กับคุณก็มีนะสำหรับคนโสดนะ คนที่ซื่อสัตย์คนที่จริงใจกับคุณก็มีนะ แต่ไอ้ส่วนคนที่คุณเลือกเนี่ยอาจจะไม่จริงใจกับคุณนะ เพราะฉะนั้นนะฟังคนบอกไว้บ้าง บางทีคุณอาจจะมีคนหวังดีกับคุณ มาบอกคุณนะว่าคนนี้มันไม่ได้ดีกับคุณจริงนะ มันอาจที่จะมาหวังผลประโยชน์ในตัวคุณ ให้เชื่อไว้บ้าง มีคนแอบรักแอบชอบคุณอยู่นะ หรือในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี้ยคุณกำลังแอบรักแอบชอบใครอยู่หรือเปล่า เขามีเจ้าของอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่ง ถ้าไปยุ่งแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับเขาอาจจะเข้ามาหวังผลประโยชน์ในตัวคุณ เมื่อได้รับผลประโยชน์เต็มที่แล้วเขาก็จะไป เพราะเขาไม่ได้รักคุณนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงเตือนชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลว่าให้ระมัดระวังในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความรัก มาดูศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะจะบอกอะไรกับชาวราศีตุลบ้าง ไพ่ใบแรกได้ไพ่ใบที่40ได้ราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุล ราศีมิถุนกับราศีตุลเป็นไพ่เป็นธาตุลม <coughs> ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีนะ ถ้าถามถึงเรื่องงานดีไหม เรื่องงานดี ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางยิ่งเสริมดีหนักเข้าไปใหญ่นะคะ งานที่อาจจะทำได้มากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน เป็นช่วงจังหวะที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการงานที่จะมีโอกาสเติบโตขยับขยายสาขา ใครที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่การที่เราทำอะไรก็ตาม ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ต้องรู้จักมีความทันสมัยในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังมิจฉาชีพที่มาในลักษณะของการที่เรียกว่าเป็นมิตรกับคุณ เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่พูดเก่ง สามารถพูดให้คุณน่ะผิดเป็นถูก ถูกเป็นผิดได้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ถึงแม้จะดีก็จริง บอกแล้วว่าทำดีได้แต่อย่าเด่นมันจะเป็นภัย ดังนั้นทำอะไรก็ตาม อย่าไปฟังความคิดเห็นของคนอื่นมากจนเกินไป เชื่อมั่นในตัวเองให้เยอะๆในการตัดสินใจ แต่ก็ไม่ใช่เชื่อมั่นจนลืมดูว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจริงใจกับคุณหรือเปล่า บางครั้งบางทีอย่ามองข้ามคนที่จริงใจที่แท้จริง แล้วไปเห็นคนที่จริงใจจอมปลอม หรือเห็นมิจฉาชีพเป็นมิตรแท้สำหรับคุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลอยู่นะคะอ้ออีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องความรักเป็นช่วงมีเสน่ห์นะสำหรับชาวราศีตุลไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่73ได้ราศีตุลแล้วก็ราศีสิงห์ ตุลธาตุลมสิงห์ธาตุไฟไพ่ใบนี้เป็นไพ่ เป็นไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักสำหรับเรื่องความรักสำหรับเรื่องการเงินเขาบอกว่ามันจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นกับเรื่องความรักถ้าเกิดว่าชาวราศีตุลไปโฟกัสเรื่องความรักการงานของคุณอาจจะสะดุดติดขัดทำให้การเงินสะดุดติดขัดได้ แต่ถ้าคุณโฟกัสเรื่องการทำงานก็ต้องระมัดระวังเรื่องการอ่อนไหวเรื่องการขัดแย้งกับผู้อื่นระวังคำพูดคำจาที่พูดตรงพูดแรงพูดขวานผ่าซากมากเกินไปมันจะทำให้ไปขัดแย้งกับคนอื่นโดยเฉพาะคนที่เพศเดียวกันกับคุณศัตรูจะเป็นเพศเดียวกันกับคุณแล้วศัตรูของคุณเขาพูดเก่ง เขามีวาทศิลป์ในด้านการพูดก็พูดจาโน้มน้าวทำให้คนเชื่อได้นะคะ มันจะส่งผลทำให้คุณเดือดร้อนได้เพราะว่าเขาจะมีอำนาจวาสนาบารมีมากกว่าคุณด้วยซ้ำไปดังนั้นชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลต้องเดินสายกลางซื่อสัตย์ยุติธรรมมีความอดทนเหนื่อยหน่อยเหนื่อยมากกว่าคนอื่นหน่อยจะประสบความสำเร็จแต่ถ้ารักความสบายมากเกินไปก็จะถูกเอารัดเอาเปรียบแล้วก็จะถูกใส่ร้ายป้ายสีได้ง่ายด้วยทำอะไรต้องเดินสายกลางอย่าตุกติกอย่าหมกเม็ดอย่าขาดความซื่อสัตย์นะถ้าขาดความซื่อสัตย์เมื่อไหร่ คุณถูกโจมตีได้อย่างง่ายเลยทีเดียวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนคุณแล้วนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่66ได้ไพ่ใบที่66ได้ราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีนะเป็นไพ่ดีในด้านการพูดการจาต่างๆของชาวราศีตุลนะคะแล้วก็เป็นไพ่ที่มีเสน่ห์อย่างที่มาดามบอกทั้งไพ่ใบแรกและไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยเป็นไพ่ที่มีเสน่ห์ดังนั้นนะคนโสดจะมีคู่เข้ามา <coughs> อาจจะ ได้พบรักกับชาวต่างชาติหรือคนที่ต่างถิ่นต่างแดนไกลออกไป แต่ว่าต้องระมัดระวังเรื่องความอ่อนไหวง่ายคล้อยตามง่ายเชื่อคนง่ายของคุณจะเจอคนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นดูดีๆไม่งั้นชีวิตรักคุณอาจที่จะทำให้ ดวงคุณตกได้ถ้าคุณไปเลือกคนที่มีเจ้าของแล้วมันเป็นการผิดศีลข้อ3พอผิดศีลข้อ3ชีวิตที่มันกำลังดีๆอยู่กำลังรุ่งๆอยู่เนี่ยมันจะกลับตาลปัตรเลยกลายเป็นจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยทีเดียว เพราะว่าการผิดศีลข้อ3ผิดศีลข้อ3เนี่ยแรงที่สุดชีวิตที่กำลังเดินขึ้นมันจะเดินลงอย่างไม่คาดคิดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นบางทีเรื่องความรักมันก็เป็นเรื่องที่ขัดแย้งกับเรื่องการงานได้ด้วยเช่นกันถ้าโดดเด่นเรื่องความรักการงานอาจจะ drop ลงไปนะแต่ถ้าโดดเด่นเรื่องการงานคุณอาจจะทำอะไรได้มากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันหรืออาจจะมีเกณฑ์ทำงานเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกหรือการทำงานเกี่ยวกับด้านสายมูหรือการทำงานเกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศได้ หรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องการทำงานเกี่ยวกับในสิ่งที่คุณรัก แล้วประสบความสำเร็จมีโอกาสเติบโตขยับขยาย สาขาหรือสิ่งที่คุณทำ เติบโตมากขึ้นมากกว่าเดิมได้นะคะคำพูดคำจาสำคัญนะต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนอย่าพูดจาประชดประชันหรือตรงเกินไป การเดินทางใครที่ทำงานแล้วไม่ค่อยได้อยู่กับที่เดินทางไปตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้อยู่บ่อยๆจะดีกว่าการที่ทำงานนั่งอยู่กับที่ใครที่ทำงานนั่งอยู่กับที่ความก้าวหน้าจะน้อยกว่ามาดูศาสตร์ไพ่ ยิปซี จะบอกอะไรสามดาบ สามดาบเขาบอกถึงว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลอาจจะมีเรื่องอกหักผิดหวังเกิดขึ้นบ้างในช่วงเดือนพฤษภาคมแต่จะอกหักผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องอะไร เกี่ยวกับเรื่องความรักได้เกี่ยวกับเรื่องการงานได้เกี่ยวกับเรื่องการเงินได้ถ้าคุณไว้วางใจคนมากจนเกินไป อย่าเป็นเตี้ยอุ้มค่อมนะลำบากแล้วก็อย่าไปยื่นมือเข้าช่วยคนอื่นเพราะบางทีคนที่เราช่วยเขาดีกว่าเราด้วยซ้ำไป แต่เขารักสบายไง แต่ไอเราเนี่ยโอ้ด้วยความรักเพื่อนด้วยความซื่อสัตย์กับเพื่อน ไปช่วยเขาเราเองจะลำบากนะคะเพราะฉะนั้นมาดูว่าสามดาบขยายเกี่ยวกับเรื่องอะไรไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ สามไม้เท้าสามไม้เท้าเกี่ยวกับเรื่องการงานเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจาต่างๆอย่าพูดจาประชดประชันอย่าพูดอะไรแรงเกินไปอย่าใจร้อนอย่าวู่วาม อย่าพูดจาที่มันเสียบแทงใจผู้อื่น สามไม้เท้าบอกถึงการที่เรียกว่าเรากำลังมองหาโอกาสที่ดีๆเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราทำเนี่ยดูก่อน ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันดีอยู่แล้วไหมถ้ามันดีอยู่แล้วเราพยายามที่จะขยายมันให้ออกไปมากกว่าเดิมดีกว่าที่เราจะเปลี่ยน ไม่เอาละอันนี้ไม่ทำไปทำอย่างอื่นคุณจะ ผิดหวังได้นะเพราะฉะนั้นดูให้ดีๆก่อนตัดสินใจทำในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลใครที่ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ใครที่ทำงานที่ต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลาค่อนข้างดีนะใครที่ทำงานที่ใช้คำพูดติดต่อเจรจาสื่อสารต่างๆค่อนข้างดีนะแต่เพียงแต่ระวังเรื่องคำพูดคำจาให้มากๆเท่านั้นเอง ถ้าไม่พอใจให้นิ่งและใช้ความคิดเยอะๆว่าสิ่งที่จะพูดออกไปมันดีหรือไม่ดีนะคะไพ่ใบสรุปใบสุดท้ายได้ไพ่ Judgment เห็นไหมไพ่ยังเตือนเรื่องคำพูดนะสำหรับชาวราศี ตุลหรือลัคนาตุล <coughs> ขออภัยนะคะ <coughs> เขาบอกว่า ชาวหรือลัคนาตุลในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี้ย ทำอย่างไหนได้อย่างนั้นเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรต้องบอกก่อนเลยเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรใครที่ประพฤติดีทำดีมาโดยตลอดด้วยความขยันซื่อสัตย์อดทนมีความยุติธรรมไม่ตุกติกไม่หมกเม็ดไม่วอกแวก ไม่ออกนอกลู่นอกทางคุณจะมีชื่อเสียงนะคะมีโอกาสมีชื่อเสียงมีโอกาสที่จะทำให้คนรู้จักคุณมากยิ่งขึ้นและมีโอกาสเติบโตขยับขยายสาขาในสิ่งที่คุณทำด้วย แต่ถ้าใครที่ทำอะไรตุกติกหมกเม็ด แล้วทำมาแล้วไม่มีคนรู้แต่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าจะถูกเปิดโปงนะสำหรับใครที่ทำอะไรไม่ดีเอาไว้เพราะฉะนั้นรีบแก้ไข เพื่อที่จะได้ไม่ต้องโดนตรงนั้นเกิดขึ้นนะคะส่วนสำหรับใครที่ ตรงเกินไป แรงเกินไปลดเพลาๆลงบ้าง ในเรื่องคำพูดคำจาที่ตรงที่แรงที่เสียบแทงใจผู้อื่น มันไม่ใช่ตรงแรงและ ตรงและแรง เพราะว่าฉันเป็นคนตรง แต่เขาจะเกลียดเราได้ แล้วบางทีบางสิ่งบางอย่างที่มันจะก้าวหน้า มันจะหยุดชะงักไป เพราะคำพูดคำจาของตัวเราได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นน่ะ ไม่ใช่ไม่ดีนะสำหรับชาวราศีตุล ทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรม มีโอกาสที่จะเติบโต มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม มีโอกาสที่จะมีคนรู้จักเยอะขึ้น เพียงแต่เพลาๆคำพูดคำจาที่แรงๆลง เท่านั้นเองหรือไม่ พูด น้อยๆ คิดเยอะๆ จะดีที่สุด ส่วนเรื่องการเงิน การเงินในช่วงของเดือน พฤษภาคม การเงินถือว่ายังไม่ดีเท่าไหร่นักสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลอาจจะมีเกณฑ์สะดุดติดขัดอยู่บ้าง แต่ก็เรียกว่าไม่ถึงขั้นว่าเงินขาดมือ เพราะมันยังมีงานมาช่วยเสริมอยู่ตลอดเวลานะคะ ส่วนเรื่องความรัก ความรักในที่นี้ต้องบอกว่าอย่าไปแอบรักแอบชอบคนที่มีเจ้าของนะ เพราะว่าการแอบรักแอบชอบคนที่มีเจ้าของ คนที่จะผิดหวังเสียใจก็คือตัวคุณ เพราะคุณไปแอบรักเขาไม่รู้ว่าเขารักเราหรือเปล่า เพราะเขามีเจ้าของอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเขารักเรามันก็กลายเป็นผิดศีลข้อ3อยู่ดี เพราะว่าเราไปแย่งความสุขของผู้อื่น ชีวิตเราจะไม่พบกับความสุขเลย แต่ถ้าการที่เราไปแอบรักแอบชอบแล้วดันไปช่วยเขาอีกเนี่ย เอาจริงๆนะ เขาอาจจะไม่ได้รักเราเลยก็ได้ แต่เขาหลอกใช้เรา เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในสิ่งที่เราจะทำ ถ้าดูแล้วเขามีเจ้าของแล้ว อย่าไปสนใจ อยู่เป็นโสดต่อไปก่อนดีกว่าไหม มันยังมีเดือนต่อๆไป มันยังมีปีต่อๆไป หรือการอยู่คนเดียว แล้วมันไม่ได้เดือดร้อนนะเราทำมาหากินได้ก็อยู่คนเดียวไปนะคะ มาดามชอบการอยู่คนเดียวนะ มาดามไม่ใช่ไม่มีคู่นะ มาดามจริงๆก็มีคู่แล้วคู่ครองของมาดามเนี่ยคือบวชไปปีนี้เป็นพรรษา ถ้าเข้าพรรษาปีนี้ก็จะเป็นพรรษาที่23ละ เพราะฉะนั้นบวชมา20กว่าปีแล้วจนลูกโตเป็นหนุ่มเป็นสาวทำงานทำการกันหมดละ แต่ว่า มาดามเลือกที่จะพออยู่คนเดียวแล้ว มันเหมือนพอยิ่งลูกโตเนี่ย มันยิ่งเราต้องอยู่คนเดียวมากยิ่งขึ้น อาจจะมีหลานเข้ามากวนใจบ้าง แต่ว่าบางทีเวลาที่เขาไปไหนกันเนี่ย เหมือนเราต้องไปคนเดียวซะมากกว่า ไปกับลูกมีไหมก็มี บางทีลูกไปอ่ะแม่ไปนี่กันไปนู่นกัน อย่างไปต่างประเทศอ่ะลูกก็พาไปอย่างเงี้ย แต่การที่อยู่คนเดียวมากๆ แล้วเราจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเราชิน พอเราชินเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยพอเราจะทำช้าหรือเราจะทำอะไรเร็ว มันก็คือตัวเราไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องรอใครและไม่ต้องให้ใครรอ มันจะมีความสุข สิ่งที่สำคัญเลยนะกับการที่จะอยู่คนเดียวได้ คุณต้องหาเงินแล้วรู้จักเก็บเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลไม่ต้องไปหวังพึ่งความรักความสุขจากผู้อื่น คุณเองสามารถให้ความรักและความสุขกับตัวคุณเองได้ เชื่อมาดามเถอะ คนเราเกิดมาก็เกิดมาคนเดียว ตายก็ตายคนเดียว ดังนั้นน่ะไม่ต้องไปหวังความรักจากผู้อื่น จนมากเกินไป จนลืมไปว่าไอ้ความรักที่เราหวังจากคนอื่นเขาเนี่ยไม่รู้เราได้รับความรักจากเขา หรือได้รับการเอารัดเอาเปรียบจากเขาที่มาเอารัดเอาเปรียบตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นดูดีๆก่อนที่จะ ตัดสินใจที่จะไปรักใครสักคน เพราะในช่วงของเดือน พฤษภาคมเนี้ยเหมือนเจอเจ้ากรรมนายเวรนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยอาจจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจได้ เพราะคุณกำลังสู้รบอยู่กับเจ้ากรรมนายเวรที่ อาจจะไม่ใช่ชาตินี้ก็ได้ ถ้าเป็นชาตินี้ก็โชคดีหน่อยมันจะนึกได้ แต่ถ้ามันไม่ใช่ชาตินี้ มันไม่รู้เลยว่าเราทำอะไรมานะคะ ทีนี้ เรามาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพระวังโรคหัวใจนะ ไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังใครที่ แน่นหน้าอก จุกแน่นหน้าอกอยู่บ่อยๆ ระวังโรคหัวใจ ระวังไปตรวจซะ ระวังไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะ มีเกณฑ์ของการทำบายพาสหัวใจเกิดขึ้นได้นะสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลบางคน ระวังโรคเรื้อรังแบบรักษาไม่หายอย่างเช่นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็ง บางคนก็ระวังเกี่ยวกับโรคมาจากทางกรรมพันธุ์เหมือนกันเช่นพาร์กินสันกับอัลไซเมอร์นะคะให้ระวังตรงจุดนี้แต่ไม่ได้หมายถึงว่าราศีตุลหรือลัคนาตุลต้องเป็นทุกคนถ้าคุณดูแลสุขภาพดีคุณก็อาจจะรอดพ้นก็ได้อย่างบ้านมาดามเนี่ยแม่ก็เป็นเบาหวาน พ่อไม่รู้ว่าพ่อจากไปตั้งแต่เรายังอายุน้อยนะ ก็เลยรู้ว่าแม่เป็นเบาหวานแหละแต่ว่าพ่อใหม่เขาก็เป็นเบาหวานแล้วน้องคือมาดามเนี่ยจะเป็นลูกคนเดียวกับพ่อเก่า น้อง3คน จะมีน้อง2คนละเป็นเบาหวานเพราะว่าพ่อกับแม่เป็นเบาหวาน 100% แล้วในตัวต้องมีเชื้อเบาหวานน้องชาย2คนเป็นเบาหวานแต่น้องสาวไม่เป็น นะคะยังไม่เป็นแต่ก็ก้ำกึ่ง คือกินน่ากลัว กินน่ากลัวแต่ถามว่ามาดามอ้วนไหมมาดามก็อ้วนแต่มาดามอ้วนตอนนี้อ้วนคืออ้วนน้ำเกลือ เมื่อประมาณปลายปีก็ยังให้น้ำเกลืออยู่เลยเพราะผ่าตัดนะคะดังนั้น ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลควรตรวจสุขภาพ ถ้ายิ่งอายุเยอะแล้วสัก40อัพแล้วเนี่ย6เดือนตรวจครั้งจะดีที่สุดนะคะ สำหรับ นอกนั้นแล้วถ้าใครสุขภาพแข็งแรงดีก็คุณก็ต้องควบคุมเรื่องการกินอย่าไปกินอาหารที่ เขาเรียกกึ่งสำเร็จรูปอันนี้อันตรายมะเร็งถามหาจริงๆนะมันคือเรื่องจริงเพราะบ้านมาดามไม่มี กรรมพันธุ์มะเร็งแต่น้องชายมาดามเสียชีวิตไปแล้วเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ย เป็นมะเร็งนะคะ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลและศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนกันได้ แต่มาดามกำลังจะเปิดสอนคอร์สพิเศษ ในเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2568 นี้ สอนวันเดียวจบคือศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะศาสตร์ญี่ปุ่นศาสตร์ที่มีหนึ่งเดียวในโลกเป็นศาสตร์ที่มาดามคิดค้นขึ้นเอง ที่โรงแรมเมเบิลนะคะ สอนวันเดียวจบสอนตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น คุณแค่จ่ายค่าเรียน แล้วไม่ต้องเตรียมเงินอะไรมาจ่ายอีกเลย เตรียมแต่เงินค่ารถเดินทางมาแล้วก็ทานอาหารมื้อเช้ามาอย่างเดียวเท่านั้น มีอาหารกลางวันเลี้ยงฟรี มีอาหารว่างช่วงเบรกตอนบ่าย มีตำราให้ฟรี มีไพ่ให้ฟรี มีใบประกาศให้ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปดูย้อนหลังได้ถึง 3 เดือน จะมีรหัสให้คุณสำหรับคนที่เข้ามาลงเรียนไว้ จะมีรหัสให้คุณไปดูย้อนหลังได้ถึง 3 เดือน เมื่อครบ 3 เดือนแล้วมาดามจะลบคลิปทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจเรียนค่าเรียนเพียง 6,999 บาท เรียนในห้องแอร์ที่โรงแรมเมเบิลรับแค่เพียง 30 คนเท่านั้น เริ่มเรียนเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2568 แต่ยังไม่ได้ระบุวัน จะสอนไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์เท่านั้น ไม่สอนวันธรรมดา เพื่อคนที่ทำงานจะได้สะดวกมาเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นเรียนที่โรงแรมเมเบิลมาดามต้องไปจองโรงแรม แล้วจะต้องบอกเขาว่าจองห้องกี่ที่นั่ง 30 ที่นั่ง 50 ที่นั่ง เขาจะเตรียมอาหารให้ ดังนั้นถ้าเกินมาแค่คนหนึ่งหรือ2คนมาดามก็ไม่รับแล้ว เพราะว่าอาหารมันจะเตรียมมาไม่ตามจำนวนคนนะคะ ดังนั้นใครสนใจเรียนจองคิวเข้ามาเลย แล้วมาดามจะนัดวันอีกทีหนึ่ง ค่าเรียน 6,999 บาท คุณไม่ต้องเสียอะไรอีกแล้ว คุณสามารถเป็นนักพยากรณ์ได้เลยสำหรับใครที่สนใจอยากจะดูดวงกับมาดามนะคะอ๋อเดี๋ยวก่อนบอกการเดินทางสักนิดนึง การเดินทางง่ายสะดวกสบายต่อให้คุณอยู่ต่างจังหวัด คุณสามารถนั่งเครื่องมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ จากสนามบินสุวรรณภูมินั่ง Airport Link มาลงสถานีหัวหมาก จากสถานีหัวหมากเดินออกมาขึ้นสถานีขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาลงสถานีวัดศรีเอี่ยม แล้วเดินสกายวอล์กข้ามฝั่งไปฝั่งตรงข้ามวัดศรีเอี่ยม คือโรงแรมเมเบิลละ เรียนเสร็จคุณก็กลับแบบเดิมเลยนะคะ วันเดียวจบเป็นนักพยากรณ์ได้ละ สามารถใช้ได้จริง <coughs> ส่วนใครที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย คุณก็เดินทางง่ายเพราะโรงแรมเมเบิลอยู่ตรงถนนศรีนครินทร์ติดกับบางนาตราด คุณจะมาทางรถหรือจะมาทางรถไฟฟ้าก็ได้ทั้งนั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะดูดวงกับมาดามทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าครูและก็จองคิวดูดวงกันได้สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ